ก็ยินดีกับอาจารย์ด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ต้นรายการที่เราบอกไปนะครับสำหรับวันนี้ชุดสมุนไพรที่เราอยากจะให้ท่านเนี่ยได้ติดบ้านเอาไว้ดูแลสุขภาพตัวท่านเองนะฮะก็เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้า
ครับ
ภายนอกจรดภายในเลยนะครับเอาชุดแรกกันก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องของกระชายสกัดตอนนี้เอาตรงๆคือหาซื้อยากเพราะว่าขาดตลาดไม่แพ้กับฟ้าทลายโจรเลยนะครับวันนี้ของเรายังพอมีเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมฮะ เป็นกระชายสกัดเดี๋ยวผมลงรายละเอียดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะของดร.เฮิร์บเฮล
ครับ
เป็นสกัดแล้วก็ผสมวิตามินที่จำเป็นที่จะทำงานเกื้อกันนะฮะบำรุงร่างกายนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ผลิตโดยโรงงานมาตรฐาน GMP นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าอยู่ในชุดเนี่ยก็มี2กระปุกกระปุกหนึ่ง30
นี่
แคปซูลแบบนี้
30 แคปซูล
นะฮะแล้วก็ยังมีน้ำยาบ้วนปาก
3รสชาตินะ3อันนี้ถือว่ารสชาติเดียวกัน
นะฮะ
นะมีขิงมันอะไรนะขิงมะนาวใช่ไหม
ใช่ มีรสขิงมะนาวกระวานกานพลูรสเปลือกมังคุด
ขิงมะนาวนี่ไง มังคุด
นะครับ
นี่
จากดอกบัวคู่มีทั้งหมด4ขวดให้นะครับแล้วก็มียาสระผมดอกคำฝอยอันนี้เหมาะสำหรับคนมีปัญหาผมร่วง
นี่ยาสระผม ครับ
อันนี้ก็ของดอกบัวคู่เช่นเดียวกันทั้งเซตนี้เนี่ยนะฮะรวมเซตกันไปเลย ใครที่ต้องการใช้อยู่แล้วใช้น้ำยาบ้วนปากอยู่แล้วใช้ยาสระผมสมุนไพรอยู่แล้วอยากจะหากระชายไปทานบำรุงร่างกายด้วยนะฮะเซตเนี้ย990 บาท
990ใช่ครับ
กระชายนี่จริงๆ คุณอ้อยที่เป็นเจ้าของดร.เฮอร์เพลเนี่ยแกบอกว่าทานวันละเม็ด
วันละเม็ด
ก็พออันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ป่วย
วันละ 1แคปซูล
แต่ต้องการดูแลร่างกายตัวเองนะบำรุงร่างกายพูดง่ายๆนะฮะวันละ1แคปซูลพอ
ใช่ครับ
แต่ถ้าท่านเริ่มละเฮ้ยฉันเป็นกลุ่มเสี่ยง เอ้ยฉันเริ่มมีอาการคึดคัดเริ่มเจ็บคอเริ่มไอไม่แน่ใจและเริ่มกระวนกระวายเริ่มกลัวแล้วท่านปรึกษาปลายสายดูนะฮะว่าถ้าท่านเจอแบบเนี้ยต้องทานกี่เม็ดนะผมไม่แนะนำเพราะเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดนะโทรศัพท์ไปปรึกษานะครับ
เจ็บคอ ทาน ครับ ไปปรึกษาผู้รู้ นะครับทั้งหมดนี้อันนี้คือเซตหนึ่ง990 ใช่ไหมนะครับแต่ยังมีอีกหนึ่งเซตอันนี้เป็นชุดพิเศษสำหรับพระสงฆ์นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาถ้าอยากจะทำบุญถวายสังฆทานนะครับให้กับพระสงฆ์เนี่ยนะครับแต่ไม่อยากจะเดินทางไปถึงที่วัดเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าชุดพิเศษนี้เราจะจัดส่งมอบถวายให้กับพระสงฆ์ถึงที่วัดเลย
ครับ อ่า ครับ อ่า
ชุดนี้ก็จะมีเหมือนกับที่คุณเป้บอกมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเพิ่มนะจะมีเพิ่มเป็นผ้าอาบน้ำฝน
ครับ
เข้าไปด้วยนี่เลยราคาชุดนี้ 1,290 บาท
อืม
นะครับ 1,290 อยากจะถวายวัดไหนอย่างไรบอกได้เลยค่าจัดส่งเนี่ยนะครับก็จะคิดตามระยะทางจริงนะครับ
โอเค
สนใจทั้งหมดนี้ทั้ง2ชุดเนี่ยนะครับนะชุดที่จะไปดูแลตัวเอง
อืม
ชุดที่จะไปถวายให้กับพระสงฆ์ในวัดนะครับ 0934292624
อืม
0934292624 นะครับก็
อืม
เป็นหมายเลขที่โทรไปสอบถามพูดคุยก่อนได้หรืออย่างที่คุณเป้บอกว่าจะทานยังไง
ครับ อืม
นะสมุนไพรไทยของเราปรึกษาได้เลยนะปรึกษาฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับ นี่นะฮะเซตนี้ 990เซตนี้เพิ่มผ้าอาบน้ำฝน
ครับ ใช่
แล้วก็ท่านแจ้งวัดได้เลยจะไปถวายที่วัดไหนนะฮะเดี๋ยวมีบริการจัดส่งให้ค่าจัดส่งที่ตามระยะทางชุดนี้
ครับ 1,290
1,290 นะฮะแล้วเราก็ปลอดภัยอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
ใช่ทำบุญกันน่ะเนาะนะในวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษา
อืม ครับ
ครับ
มีแจ้งตัวเลขอัปเดตล่าสุดนะฮะ
วันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับจากศูนย์ข้อมูลโควิด -19 ประจำ
เท่าไหร่ฮะ
24 กรกฎาคม
คือตอนนี้ตื่นเช้ามาในแต่ละวันนะ
ต้องดูก่อนเลยอ่ะ
สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือมาดูแล้วก็มาโอ้โห ว่าตัวเลขมันเป็นยังไงบ้างในใจทุกคนน่ะผมเชื่อว่าอยากที่จะให้มันลดลงในเร็ววันพรุ่งนี้จาก
อืม ใช่
14,000 ลดลงมาหน่อยลดลงมาหน่อยแต่วันนี้เท่าไหร่ฮะคุณเป้ โอ้เท่าๆกันกับเมื่อวานยังไม่ลดเลย
14,260 นะฮะ ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม119รายนะครับแล้วก็ตัวเลข
ผู้เสียชีวิตล่ะ โอ้เกินร้อยอีก
ที่อยากจะให้ดูด้วยเนี่ยคือแต่ละวันก็จะมีตัวเลขผู้ป่วยที่หาย
หาย
กลับบ้านนะครับล่าสุดเนี่ยที่ตามรายงานมาก็คือหายป่วยกลับบ้าน 7,637 รายอยากจะให้ดูว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันกับผู้หายป่วยรายวันเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันขนาดไหน
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าในแต่ละวันในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะช่องว่างระหว่างคนที่ต้องเข้ารับการรักษาหรือว่าติดเชื้อกับคนที่หายป่วยกลับบ้าน
ยัง
มันค่อยๆทิ้งห่างกันเรื่อยๆนี่ก็เกือบเท่าตัวนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
14,260 กับ 7,637 ใช่แล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ขาดแคลนเตียง
กับ ก็2เท่า ขาดแคลนเตียง
บุคลากรทางการแพทย์ก็ตึงมือนะครับเพราะว่าคนหายป่วยเนี่ยไม่ทันกับคนที่เข้ามาโรงพยาบาลเพิ่มเติม
ใช่ครับ นะเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้มีโรงพยาบาลสนามซึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลสนามที่สร้างขึ้นแล้วก็บริจาคโดยประชาชน
อืม อืม
ทุกๆคนเนี่ยนะครับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆกันนะเอาจริงๆอย่างของผมเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้มีการรวมตัวกัน
ช่วยกัน อืม
นะแล้วก็บริจาคเงินกันเข้าไปนะครับตั้งแต่เพื่อนที่มัธยม
ครับ
ไปสร้างโรงพยาบาลสนามที่ ที่โคราช
อืม
นะครับที่โคราชแล้วก็มีการถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูนะโรงพยาบาลสนามส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็ต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นลังกระดาษใช่ไหม
อืม
นะครับเป็นลังกระดาษนี่เอามาต่อเติมซึ่งลองดูข้อมูลกันเพราะว่าจะมีโรงพยาบาลสนามแบบนี้ที่เกิดขึ้นอยู่กำลังทยอยที่เกิดขึ้นอยู่รวมไปถึงของคุณได
ครับ อืม
ใช่ไหมของคุณไดกับคุณตั
อืม
นอิชิตันเนี่ยที่เขาร่วมมือกันในการสร้างโรงพยาบาลสนามอันนี้รู้สึกว่าอยู่ที่
อืม
RCA
อืม
นะครับลองตรวจสอบดูครับเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีข้อมูลแล้วก็มีความต้องการตรงนี้ส่งเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ อืม
ร่วมกันในการแชร์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ายังมีจำนวนของผู้ป่วยที่รอเตียงในการรักษาหรือบางคนไม่ได้รอเตียงไม่ถึงขนาดต้องไปโรงพยาบาลแต่ต้องไปสถานเขาเรียกอะไรนะ
อา ครับ ศูนย์กักศูนย์พักคอย
ศูนย์พักคอยอะไรอย่างเงี้ยหรือโรงพยาบาลสนามก่อนก็มีค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน
อืม ครับดูแลตัวเองนะฮะเจอญาติผู้ใหญ่นะเจอคุณพ่อคุณแม่ใส่หน้ากากอยู่บ้านตอนนี้ก็รณรงค์ให้สวมใส่หน้ากากกันแล้วนะครับ
มีรู้สึกสายด่วนสามารถโทรได้ใช่ไหมศูนย์ททบ5นะฮะ
อืม ครับนี่นะฮะ 02 270 5685ถึง9อันนี้คือเบอร์ที่จัดหาเตียงประสานมาได้เลยอันนี้เป็นศูนย์ของททบ 5 ศูนย์ของกองทัพบกนะฮะวันนี้เวลาหมดนะครับเราทั้งหมดลาเลยสวัสดีครับ
ฝากเบอร์ไว้นะครับ อ๋อ อันนี้โทรได้เลยใช่ไหม นะครับให้ข้อมูลกัน สวัสดีครับ